สวัสดีครับ วันนี้กับผมวันทีตัวนายเช่นเคยสำหรับวันนี้เกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment Manchester United นะ เป็นแพ็คที่ มี ปากีซอง เดโกฟอรัน แล้วก็ เดวิดเบคแฮมครับ แต่ก่อนอื่นผมจะ ประเดิมด้วยเชลซีก่อนเลยนะเพราะมันฟรีหนึ่งครั้งนะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มเปิดนะ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากช่องวันติวทนายด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดของฟรีจากเชลซีก่อน โดยเชลซีก็จะมี นักเตะที่ค่าพลังสูงที่สุดในแพ็คนี้แบบยังไม่ได้อัพ skill นะครับ อัพ overall ใดๆก็คือปีเตอร์เช็คนะ อันดับสองก็คือแฟรงค์แลมพาร์ด โอเค ไปครับ ขาวไม่ได้ ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สามสิบ ดอนนี่ฟานเดอเบก โอเค ไปครับ มาถึงแพ็คที่เราจะจริงจังกันบ้างฮะ นั่นก็คือแพ็ค Iconic Moment Manchester United นะ ไปดูกันครับ ว่ามีใครกันบ้างนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะของแมนยูครับ หลายคนเลยนะ ที่ อาทิตย์นี้ฟอร์มไม่ดีครับ แต่ก็จะเอาไปเล่นแค่เฉพาะ matchday ก็พอครับ มา ลองเลยของฟรี กลับไปกลับมาสักสองรอบเนาะ ไป แล้วกด skip ได้โรนัลโด โอเค งบในการเปิดนะครับ สองพัน สองร้อย ทอง ไป เริ่มที่ร้อยทองแรกเปิดข้างนอก ไม่ได้ครับ ไปที่เหลียงอังกฤษ เบอร์สอง วิกตอร์ลิเลิฟ คนเข้า เกมเยอะมากเลยครับ น่าจะมาตามล่า Iconic Moment เชลซีกันนะ นี่ฮะ ต้อง ต้องไปเข้าใหม่ครับ อันนี้ผมลงแพทนะ โอเคครับ ก็กลับเข้าสู่หน้าเกมได้อีกครั้งนะ ก็ไปเปิดกันต่อเลยครับ เปิดไปแล้วสองครั้งยังไม่ได้อะไรนะ ยังไม่มาครับ ฟรีเอเจนต์ ขายทิ้งไปเลยครับ ครั้งที่สี่ ยังไม่มา โอเค ครั้งที่ห้าครับ ยังไม่มาครับผม <coughs> เสียงแหบแล้วด้วย <coughs> อ๋อ บอลเงินด้วย ไปต่อเรื่อยๆครับ ยังไม่มาครับ ไปที่ลีกสเปน บอลเงินจากวิยาเรอัล ลองกดเข้าไปเปิดข้างในดูครับ ยังไม่มา ไปที่สเปนอีกแล้ว ไรอันกิล ก็ยังไม่มาอยู่ดีครับ เราไปที่อิตาลี ใครเอ่ย เบลลอตติ อ่า รู้สึกจะหมดเยอะ หมดเยอะเกินไป ยังไม่มาครับ เราไปที่ลีกฮอลแลนด์เลย เด้ ได้แล้วครับ มาดูว่าจะได้ใคร แขนยาว เท้าขวา ผมยาว ฟอร์ลันครับ โอเคครับ ไม่ซ้ำ เยี่ยมครับ ได้เดโก้ฟอร์ลันมาแล้ว แล้วเราก็ยังอยู่ในงบที่เรากำหนดเอาไว้ งั้นเราลุยต่อเลยครับ ไมค์คลับสีขาว ไปที่ลีกอังกฤษ เฟสครับ สีขาวครับ ฟรีเอเจนต์ ข้ามเลยครับ เอเวอเรชานของดอร์ทมุนด์ ไปต่อครับ หมายครับ ฟรีเอเจนต์ โอเค ก็ ถือว่าใช้ได้นะ สำหรับผมผมถือว่าโอเคนะ ผมจะเปิดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเหลือ สามพัน ทอง ที่เหลือผมจะไม่ซีเรียสแล้วว่าจะได้ใคร อืม ไม่ได้ เหลือสี่ครั้งสุดท้ายครับ ลีกสเปน สามครั้งสุดท้าย สองครั้งสุดท้ายครับ ฮากีซอง นึกว่าจะมาครับ ไม่มา อ่ะ รอ รอไปครับ ผมจะรอ สามสิบ วินะ จับเวลาตาม เวลาที่อยู่ในวิดีโอนะครับ เริ่ม อากีซองนี่ก็ ผมเคยใช้ อีฟุตบอลพอยต์แรกไปแล้วนะใน ไอ ดี เก่า โอเคฮะ เหลือห้าวิสุดท้าย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ไม่มาครับ แถมอีกห้าครั้งนะ นานๆแพ็กแมนยูจะมา เอาเลย เปิดอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดให้เหลือ สองพันห้าร้อย นะ ไม่มาครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ว่า มา โทเก้นฮาซา เดี๋ยวสองครั้งสุดท้าย จอร์แดนพิกฟอร์ด พิกฟอร์ดมาสองครั้งครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแพ็คตำนานกันว่ามีใคร อืม มีตัวน่าสนใจอยู่พอสมควรครับ สำหรับตำนานนะ โอเค แต่เดี๋ยวผมไปอัพฟอร์รันก่อนนะ ต้องไปอัพฟอร์รันก่อน ขาท้าย เดโก้ฟอร์รัน สองอันนะ น่าจะ เต็มพอดี โอเค ฟอร์รันตอนอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดครับ เดี๋ยวลอง ลองบูสต์ค่าพลังดูนะ ปึ๊บ แอนโทนีแลงกา กับเดโก้ฟอร์รัน ฟอร์รันตันอยู่ที่เก้าสิบเก้าครับ นี่ครับประมาณนี้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปใจเพียงเท่านี้ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากช่องบนติทนายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ